สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ bholder Podcast กับผมโก้วีรวัฒน์ครับ
และผมแบงค์สุประชาติครับ สัปดาห์นี้เรายังอยู่กับโควิด สิบเก้า นะฮะ เราจะพาท่านผู้ฟังไปสังเกตการณ์ปรากฏการณ์โควิด สิบเก้า ในมิติที่เดิมเราอาจจะมองแค่มุมของการระบาด มันเริ่มต้นยังไง character ของมันเป็นยังไง อาทิตย์นี้เราจะมองไปถึงภาวะผู้นำในช่วงวิกฤต ซึ่งมันเป็นเรื่องของศิลปะที่จะวัดกันได้ดีว่าในช่วงวิกฤตเนี่ยแต่ละคนสามารถบริหารจัดการทั้งความเชื่อใจ ความเชื่อมั่น การขาดแคลนทรัพยากร การบริหารจัดการคน การบริหารจัดการงบประมาณ
จริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นเรื่องใหม่ของทุกประเทศ แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยในระหว่างที่ยังเกิดวิกฤตในขณะนี้ประชาชนแต่ละประเทศ เขามีความหวังแค่ไหน หรือว่ามีความเชื่อมั่นต่อผู้นำแค่ไหน ก่อนที่จะไปถึงผู้นำในประเทศต่างๆเนี่ยผมอยากจะสังเกตถึงความเคลื่อนไหวของ ดับเบิลยู เอช โอ ซึ่งเป็นหน่วยงานสำคัญในการเข้ามามีบทบาทจัดการในเรื่องของโรคระบาด ซึ่งหลายๆคนมองว่า ดับเบิลยู เอช โอ ค่อนข้างช้าเกินไปสำหรับโควิด สิบเก้า
คือก่อนหน้านี้นะฮะ ถ้าย้อนกลับไปมองโรคซาร์สโรคเมอร์ส ดับเบิลยู เอช โอ มีบทบาทอย่างมากในการจัดการคราวนี้ก็ค่อนข้างเข้ามาเร็วฮะ
อืม
เมื่อเทียบกับไทม์ไลน์ก่อนหน้านี้ จีนเนี่ยประกาศว่าโรคนี้สามารถติดต่อคนสู่คนได้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เดือนมกราคม ดับเบิลยู เอช โอ ก็เข้าไปในจีนเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ผู้อำนวยการใหญ่ เท็ดรอส อัดฮานอม เกบรีเยซุสเนี่ยเข้าไปในจีนด้วยตัวเอง แล้วก็ประกาศว่าเชื่อมั่นจีนจีนจะเอาอยู่ คือมันก็มีการวิเคราะห์นะฮะว่ามันมีเบื้องหลังมากกว่านั้น
อืม
คือก่อนหน้านี้เนี่ยจีนเนี่ยไม่ได้มีบทบาทใน ดับเบิลยู เอช โอ มากนะ
ครับ
แต่ละองค์กรระหว่างประเทศเนี่ยซึ่งเป็นภาคีกับ ยู เอ็น ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น World Bank ธนาคารโลก ไม่ว่าจะเป็น ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ย ต่างก็มีคนของแต่ละชาติมหาอำนาจอยู่ มันมีคำกล่าวที่ที่จริงแหละว่า World Bank เนี่ยผู้อำนวยการใหญ่อะจะต้องเป็นคนอเมริกาเท่านั้น
ครับ
ส่วน ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยจะต้องเป็นคนจากยุโรป
อืม
เพื่อมาคานอำนาจกัน ดับเบิลยู เอช โอ ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวอะไรกับการเมืองระหว่างประเทศนะ
ครับ
แต่ว่าระยะหลังเนี่ยพอจีนเนี่ยเริ่มจะมีบทบาทในแต่ละประเทศมากขึ้น คือเข้ามามีบทบาทในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีบทบาทในแอฟริกา เขาก็เห็นว่า
อืม
ดับเบิลยู เอช โอ ก็มีบทบาททางการเมืองเหมือนกัน เพราะว่าอย่างน้อยมีทุนสนับสนุน
อืม ครับ
ทีนี้ก็เลยมีคนวิเคราะห์กันว่าการเลือกตำแหน่งผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกเนี่ยหลังๆนี่เป็นจีนละ เพราะว่าคนก่อนหน้านี้ดอกเตอร์มาร์กาเร็ตชานก็เป็นจีนอยู่เบื้องหลัง
อืม ครับผม
ส่วนเท็ดรอสเนี่ยเป็นคนเอธิโอเปีย
อืม
อยู่ในแอฟริกา ซึ่งจีนสนับสนุนค่อนข้างมากในโครงการ One Belt One Road
อืม
ซึ่งเป็นเส้นทางสายไหมใหม่ และจีนก็ไปลงทุนในแอฟริกามาก ก็เลยสนับสนุนให้เท็ดรอสเนี่ยเป็นผู้อำนวยการใหญ่เขาก็เลยค่อนข้างเชื่อใจ
เพราะฉะนั้นแน่นอน เชื่อใจเกรงใจด้วย
เกรงใจ จะสังเกตนะฮะ ช่วงแรกๆเนี่ย ดับเบิลยู เอช โอ ออกมา
ครับ
พูดทุกอย่างตรงกับจีนหมดเลย
อืม
แม้ว่าหลายประเทศจะบอกว่าเฮ้ยต้องแบนไม่ให้คนจีนเข้าประเทศไม่ให้คนที่มาจากจีนเข้าประเทศแต่ ดับเบิลยู เอช โอ บอกว่าคัดค้านไม่เห็นด้วยกับการจำกัดการเดินทางเพราะว่าไม่เห็นจะไปช่วยอะไร
อืม
ซึ่งตอนนี้เราเห็นกันแล้วว่ามันผิดทุกประเทศทำเหมือนกันหมดแล้วคือห้าม
ใช่ใช่
ห้ามคนที่มาจากประเทศระบาดเข้า หรือว่าเรื่องของตอนที่อเมริกาหรือว่าญี่ปุ่นจะส่งเครื่องบินเข้าไปรับคนประเทศตัวเองในอู่ฮั่นนะฮะ ดับเบิลยู เอช โอ ก็บอกว่าไม่ไม่เกิดประโยชน์หรือเรื่องเรือเวสเทอร์ดัมที่จะมาจอดที่เมืองไทย ดับเบิลยู เอชโอก็บอกว่าขอให้ไทยรับเถอะการันตีได้เลยว่าในเรือไม่มีคนติดเชื้อนะแต่พอไปจอดที่สีหนุวิลที่กัมพูชาก็เจอคนติดเชื้อ
อืม อืม ครับ อ่า
อย่างเงี้ยมันมีการตัดสินใจที่ผิดพลาดหลายขั้นตอนซึ่งคนบอกว่าเฮ้ยองค์กรระดับโลกขนาดนี้ไม่น่าพลาด
อืม
แล้วทีนี้คุณโก้จะสังเกตได้เลยว่าพอเรื่องนี้มันไปไกลกว่าจีนแล้วพอมันพ้นขีดเรื่องจีนแล้วจีนจัดการได้แล้วเนี่ยเฮ้ยเรื่องมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยเว้ย
ใช่ใช่ อ่า ก็มีการมาประกาศละ
บอกว่ามีการ ระบาดร้ายแรงบ้างมีการบอกว่าเฮ้ยต้องตรวจมากขึ้นตรวจมากขึ้นทำอย่างนี้ต้องแนะนำอย่างนี้
อืม อืมก็เริ่มออกมาพูดเยอะขึ้น
เหมือนกับว่า เออก็ก็มีคนตั้งทฤษฎีสมคบคิดอย่างนี้หลายหลายหลายคนนะซึ่งมันก็มันก็น่าสนใจน่าสังเกตเหมือนกันว่าเออจะเอาอย่างนี้จริงเหรอ
อืม
<laughs> จะเป็นอย่างนี้เหรอ
ก็พูดได้ว่าก็เป็นเรื่องของการเมืองระดับโลก
การเมืองระดับโลก
เนาะระหว่างประเทศนั่นแหละ
ใช่
ทีนี้มาดูที่ผู้นำในแต่ละประเทศที่ค่อนข้างโดดเด่นกันบ้างดีกว่าครับ ประเทศแรกแน่นอนสหรัฐอเมริกา เขาเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่อยู่แล้ว
อันนี้มัน มันมีความเชื่อมโยงกันอยู่นิดหน่อยคือการไอ้ประเมินต่ำกว่าความเป็นจริงเนี่ยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย
อืม
คนเนี่ยสบประมาททรัมป์ตลอดว่าสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยสงบมากเลยไม่ได้เจอวิกฤตไม่ได้เจออะไรเลยเทียบกับ
อืมไม่มีความท้าทายเลย
เทียบกับบุชเทียบกับโอบามาบุชเจอ ไนน์ อีเลฟเว่น
ครับ
ช่วงปลายบุชมีเรื่องวิกฤตซับไพรม์โอบามาเข้ามาแก้อะไรเงี้ยมันมันมีวิกฤตการเงินระดับโลกมันมีวิกฤตเรื่องการก่อการร้ายแต่ทรัมป์ไม่ได้เจออะไรเลย
อืมอืม
ทีเนี้ยเป็นบททดสอบทรัมป์เลยว่าในสภาวะวิกฤตในสภาวะที่เกิดความโกลาหลเนี่ย
ครับ
ทรัมป์จะจัดการได้ดีขนาดไหน
อืม
เอาจริงๆทรัมป์จัดการในช่วงแรกได้ค่อนข้างดีนะฮะ แม้แม้ ดับเบิลยู เอช โอ จะบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการแบนคนที่มาจากจีนทรัมป์เป็นประเทศแรกๆที่ตัดสินใจแบนคนที่มาจากจีน
อืม
แม้ว่าจีนกับสหรัฐจะมีการลงทุนระหว่างกันพอสมควรก็ตาม
ครับ
เอ่อทรัมป์เนี่ย พอหลังจากแบนจีนเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้ว
อืม
ทุกอย่างน่าจะสงบราบเรียบ
เพราะว่าตัวเลขของ เอ่อ อเมริกาในช่วงแรกเนี่ยก็ค่อนข้างดีเลยนะ คือไม่สูงมาก
อืมแล้วก็เผอิญว่าช่วงที่มั่นใจว่าสงบราบเรียบเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยคือมี
อืมอืม
มีงานตั้งทีมมีอะไรก็จริงแต่ว่ามี ซี ดี ซี คือหน่วยงานควบคุมโรคของอเมริกาที่เขาบอกว่าเป็นมือหนึ่งของโลกเนี่ย จะเข้าไปในจีนจะอะไรก็ตามแต่ว่าทุกอย่างมันสงบนิ่งคือทุกคนคิดว่ามันไกลตัว
ครับ
สหรัฐ กับจีนไม่ได้อยู่ใกล้กันเทียบกับเอเชียเนี่ยมีความเสี่ยงมากกว่าตอนนั้นมีญี่ปุ่นระบาดมีอะไรระบาดแล้วก็เผอิญเผอิญว่าปี
อืม ใช่
สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ยทรัมป์ดันไปยุบหน่วยงานที่ว่าด้วยภัยคุกคามเรื่องโรคระบาดใน
อืม
ในสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติหรือเอ็นเอสเอ
ครับ
พอดี มันก็เลยกลายเป็นว่า หน่วยงานที่มองโรคระบาดในฐานะภัยคุกคามในฐานะความมั่นคงเนี่ยมันหายไป
อืม
มันเหลือแต่หน่วยงานโรคระบาดที่ค่อนข้างทำหน้าที่ในฐานะวิชาการ
ก็คือเหมือนเหมือนลดฐานะของหน่วยงานนั้นลงไป
เออ เออมันก็เลยกลายเป็นว่าเวลาที่ควรจะเตรียมความพร้อมหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงไม่ได้อยู่ตรงนั้นพอดี
อืม
มันกลายเป็นว่าทรัมป์ไม่มีความพร้อมอะไรสักอย่างเลย
ครับ
แล้วก็โดนวิพากษ์วิจารณ์มากนะฮะว่า พอว่าประเมินโรคนี้ต่ำกว่าความเป็นจริงมองเป็นเรื่องตลกด้วยซ้ำ
อา ใช่ตอน
มองเป็นเรื่อง
ตอนตอนแรก ๆ นี่คือออกมาพูดคือ
ใช่
ไม่สนใจเลย
ไม่มีอะไรไอ้หวัดสองพันเก้าน่าจะร้ายแรงกว่ายังไงเราจัดการได้แน่นอนแล้วเดือนเมษายนจะหายไปราบเรียบไม่มีอะไร
อืม อา อืม
ซึ่ง กลายเป็นว่าทรัมป์ มองอะไรเนี่ยต่ำกว่าความเป็นจริงไปทุกอย่างเลย
ใช่ครับ เพราะว่าพอ เอ่อ ถัดจากนั้นมาอีก สอง เดือนเนี่ย ออกมาหลังจากที่แบนไม่ให้ยุโรปเข้า
ใช่
ท่าทีเปลี่ยนเลย
ท่าทีเปลี่ยนเลยเป็นขึงขังจริงจัง
อา
ในภาวะที่ทรัมป์เนี่ย ถูกตั้งคำถามกับการเป็นประธานาธิบดี
ครับ
ก็มีคนหนึ่งโดดเด่นขึ้นมา
อืม
ไม่ใช่นักการเมืองระดับรองประธานาธิบดีหรือไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามแบบที่จะมาเข้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีแต่เป็นผู้ว่าการรัฐคนหนึ่ง
ครับ
คนที่ชื่อแอนดรูว์คูโมฮะเป็นผู้ว่าการรัฐนิวยอร์ก ช่วงแรกๆเนี่ยนิวยอร์กยังไม่ใช่จุดที่ peak เท่าไหร่นะ
ครับ
อเมริกาเริ่มการระบาดจากจุดที่ เป็นรัฐทางฝั่งตะวันตกก่อนคือทางรัฐวอชิงตันทางรัฐแคลิฟอร์เนีย นิวยอร์กยังไงก็มาแน่เพราะว่าเป็นจุดศูนย์รวมแล้ว รอบนี้นะฮะ wave เนี้ยของอเมริกาเนี่ยคือการรู้ทีหลังคือไม่ได้มาจากจีนแต่มาจากยุโรปมาจากอิหร่านมาจากอะไรก็แล้วแต่ที่
อืม ครับ
ที่เขารู้สึกว่าไม่ได้เป็นก่อนนะแต่ว่ามันปะทุมาก่อนแล้วก็มันเข้ามาในอย่างเงี้ยโดยโดยที่มารู้ตัวทีหลัง นิวยอร์กกลายเป็นรัฐที่เตรียมตัวได้ค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับรัฐอื่นๆในอเมริกาซึ่ง
อืม
นิวยอร์กกลายเป็นรัฐที่สามารถตั้ง ศูนย์กักกันโรคด้วยฝีมือของคูโอโม
ครับ
สามารถตั้งหน่วยกักกันโรคได้ก่อน สามคูโอโมยังไปเจรจากับผู้ว่าการรัฐอีกสองรัฐคือคอนเนตทิคัตกับนิวเจอร์ซีย์ที่อยู่ติดกัน เพื่อที่จะวางแผน จัดการโรคระบาดด้วยกันต่อไปเพราะว่าอเมริกาในช่วงเวลาวิกฤตอย่างนี้เนี่ย มันไม่มีใครสามารถทำงานด้วยรัฐเดียวได้
อืม ครับ
สุดท้ายมันข้ามมากันไปข้ามกันมาผลงานของคูโอโมเนี่ยทำให้โรคระบาดจำกัดอยู่ในพื้นที่สามรัฐนี้
อืม
ไม่ได้ออกไปไกลมาก จนน่ากลัวในรัฐอื่นๆถึงผู้ติดเชื้อในนิวยอร์กจะมีพันสองพันสามพันคนก็แล้วแต่แต่สุดท้ายเนี่ย มันได้เห็นฝีมือ
ครับ
และและเขาเนี่ยก็เป็นคนที่กล้าสั่งสั่งปิด กล้าสั่งปิดบาร์กล้าสั่งปิดร้านอาหาร สั่งปิดธุรกิจหลายๆอย่างให้ไป work from home
อืมทั้ง ๆ ที่จริง ๆ นิวยอร์กเนี่ยเป็นศูนย์รวมของเศรษฐกิจ
ยากมาก
เป็นศูนย์รวมของทั้งในเชิงการท่องเที่ยว การค้า แต่เขาทำได้
ใช่ครับ แต่เขาทำได้
อืม
ตอนนี้สปอตไลท์ฉายไปมาก คือมันก็มีทวิตตอบโต้กันนะ
ครับ
ว่าทรัมป์ทำอะไรอยู่ แอนดรูว์ คูโมก็แนะให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ ปรากฏว่าแทนที่ประธานาธิบดีจะได้ความความน่าเชื่อถือมากกว่า กลายเป็นว่าคนที่คนอเมริกันให้ความเชื่อถือมากกว่าครับเป็นผู้ว่าการรัฐ
ครับ
เพราะทำหน้าที่แทนประธานาธิบดีเลยนะ คือประสานรัฐอื่นประธานาธิบดียังไม่ได้ยังไม่ได้ประสานรัฐอื่นคือคือก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่รัฐสามารถจัดการได้
อืมอืม
ประธานาธิบดีอาจจะไม่ต้องยุ่ง
อืม
แต่ว่าพอคูโมออกมาเริ่มประสานรัฐเนี่ย ทรัมป์เริ่มฟังผู้ว่าการรัฐต่างๆมากขึ้น
ครับ
แล้วก็กลายเป็นเนี่ย สามสี่รัฐเนี่ยที่ได้รับเครื่องมือจากทรัมป์มากเป็นพิเศษ ได้รับความสนับสนุนทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องช่วยหายใจ ไม่ว่าจะเป็นชุด พี พี อี ที่ให้หมอใช้ ให้บุคลากรสาธารณสุขใช้ ไม่ว่าจะเป็น แมส
อืม
ในขณะที่รัฐอื่นอาจจะยังขาด แต่ว่าเนี่ยพอมันเป็นผู้นำเด่นชัด พอมันมีกระบวนการจัดการที่ดี
ครับ
มันก็ทำให้เห็นว่าเออผู้นำที่ดีอ่ะ มันจะสามารถพาแม้แต่หน่วยเล็กๆ ไม่ใช่ประเทศ ก็จะสามารถพาไปได้
ครับ
และที่สำคัญคือบุคลิกเขาเนี่ยเป็นคนพูดเลยตรงๆ
อืม
เขาบอกกับประชาชนชาวนิวยอร์กว่ามันจะไม่ง่ายนะ มันจะไม่ใช่เหมือนกับการที่ผู้นำบางคนบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็หาย
อืม
มันก็แค่หวัด คนที่เด็กๆมันจะไม่เป็นไร เขาเป็นคนกล้ายอมรับตรงๆว่า ในเมื่อยักษ์มันออกจากตะเกียงแล้วเนี่ย มันจะแรงขึ้น และใน สี่สิบห้า วันเนี่ย ทุกคนต้องเตรียมความพร้อมกับสิ่งที่คาดไม่ถึงเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งนะ การ
อืม
การพูดตรงๆ การบอกว่าเรากำลังเจอกับอะไรอยู่ การที่บอกว่าเราจะต้องเจอสถานการณ์อะไรบ้างข้างหน้า แล้วมันจะเลวร้ายยังไง แต่สุดท้ายมันจะต้องผ่านไปได้
ใช่
ที่สำคัญเนี่ยคูโมบอกว่า นิวยอร์กเนี่ยเจอกับเรื่องร้ายๆมาแล้ว เจอกับเหตุการณ์ ไนน์ อีเลฟเว่น ตอนนั้นเนี่ยทุกคนไม่คิดว่านิวยอร์กมันจะฟื้นได้ ทุกคนคิดว่ามันจะพังภาพแล้ว เศรษฐกิจอะไรหลายอย่างที่เราสร้างมา แต่สุดท้ายมันก็ฟื้นได้
อืม
ครั้งนี้ไม่เหมือนกัน ครั้งนี้ไม่เหมือนกัน ครั้งนี้เนี่ยเป็นเรื่องสุขภาพ เป็นเรื่องความเป็นความตาย เศรษฐกิจเอาไว้ทีหลัง เอาให้เรามีชีวิตรอดก่อน ส่วนเศรษฐกิจเนี่ยค่อยมาฟื้นกันใหม่ แล้วสุดท้ายเราจะผ่านไปให้ได้ ผมว่าเนี่ยเป็นบุคลิกสำคัญที่ ที่คนเป็นผู้นำเนี่ย จะต้อง จะต้องมองเห็นว่าเราบอกกับประชาชนเราบอกความจริงนะ เราอย่าไปสร้างความเชื่อมั่นจนคนมันหมั่นไส้อะ
อืม
ไม่ใช่บอกว่า เอ้ย มันเอาอยู่นะ มันจะจัดการได้นะ สุดท้ายมันจะจบเร็วจบอะไรอย่างเงี้ย คือ คือ คือถ้ามันจบเร็วจริงๆก็ ก็ดีไปแต่ถ้ามันเกิดร้ายขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
อืม
สุดท้ายความน่าเชื่อถือคนมันจะต่ำ มันจะติดลบ มันจะ สุดท้ายมันจะไม่เชื่ออะไรเลย
จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ครูโมคนเดียวที่ออกมายอมรับตรงๆว่าโควิดเนี่ยกลายเป็นสงคราม
ครับ ใช่ครับ
ที่คนในประเทศต้องต่อสู้ มีอีกคนนึงที่ออกมาพูดตั้งแต่แรก
อืม
แล้วก็เป็นผู้นำหญิงที่แข็งแกร่งมาก
ครับ
ก็คือทางเยอรมัน
ครับ คือเมื่อสักวันสองวันที่ผ่านมา ถ้าใครได้ดู มันจะมี คลิปที่ค่อนข้างเป็นที่พูดถึงในไทยตอนนี้นะ
ครับ
ก็คือแองเกลา มาร์เคิล นายกรัฐมนตรีเยอรมัน ออกมาแถลงผ่านทีวีปกติมีไม่บ่อย
อืม
เพราะปกติเนี่ย เยอรมันเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับกับรัฐกับมณฑลของเขาเนี่ยค่อนข้างมาก ผู้นำสูงสุดเขาจะไม่ค่อยออกมาพูดอะไรที่เป็นอะไรพวกนี้ เพราะว่าเขาถือว่าเขากระจายอำนาจแล้ว
ครับ
นะฮะ แต่ว่าทีนี้เนี่ยสิ่งที่มาเคิลพูดเนี่ยมันกินใจ เพราะว่าเขาไม่ได้วางตัวว่าเป็นผู้นำที่จะสั่งคนนั้นคนนี้อย่างเดียว
อืม
เขาแทนตัวเองในฐานะที่เป็นประชาชนเยอรมันคนหนึ่ง เขาบอกว่าช่วงเวลาเนี้ยเยอรมันน่ะเป็นช่วงเวลาที่จะยากลำบากนะ มันมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมา
อืม
หลังจากเนี้ยมันจะมีคนป่วยมากขึ้น มันจะมีคนที่เรารักตาย มันจะมีคนที่เรารักป่วย แต่สุดท้ายเราจะต้องผ่านมันไปด้วยกัน ในเยอรมันไม่ได้มีแค่เจ้าหน้าที่รัฐคนเดียวที่ยากลำบากที่ต้องต้องช่วยประชาชน ไม่ได้มีแค่คนที่เป็นหมอ ไม่ได้มีแค่คนที่เป็นบุคลากรสาธารณสุขเท่านั้น ยังมีคนเล็กคนน้อยอีกมาก ที่ช่วยเราผ่านเวลานี้ไปด้วยกัน เขาขอบคุณแม้กระทั่งแคชเชียร์ในซูเปอร์มาร์เก็ตเขาขอบคุณแม้กระทั่งคนจัด
ครับ
shelf สินค้า เขาคิดว่าคนพวกนี้คือส่วนหนึ่งที่ทำให้เยอรมันเดินหน้าได้ต่อ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินหน้าของประเทศใดประเทศหนึ่ง มันไม่ใช่เรื่องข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 องประชาชนเดียว แต่มันคือการที่หลายๆภาคส่วนเข้ามาเข้ามาสนับสนุน
ครับ อืม
เพื่อให้มันเดินไปต่อได้ เพื่อไม่ให้ประเทศทุกอย่างมันล็อกจนแบบทุกคนเกิดเกิดความพารานอยอ่ะทำอะไรไม่ได้
อาใช่ ผู้นำเองก็ต้องมองเห็นคนทุกส่วนในสังคม ร่วมกันขับเคลื่อนแก้ปัญหาครั้งนี้ไปด้วยกันด้วย
ใช่ใช่ และที่ผมว่ามันกินใจอย่างหนึ่งคือเขายกตัวเอง เขาแทนตัวเองในฐานะคนคนหนึ่งที่เติบโตมาในยุคที่เยอรมันยากลำบาก
ครับ
เยอรมันเนี่ยหลังสงครามโลกครั้งที่สองแบ่งเป็นตะวันตกกับตะวันออก ตะวันตกเนี่ยเป็นฝั่งที่เป็นฝั่งประชาธิปไตย
อืม
ส่วนฝั่งตะวันออกเนี่ยมีโซเวียตคุม
ครับ
มาเคิลเนี่ยโตมาในฝั่งตะวันออก ซึ่งถูกจำกัดการเดินทาง มีกำแพงเบอร์ลินขวางกั้นจำได้ไหมครับ เขาก็บอกว่าเขารู้ดีว่าการที่เราโดนจำกัดการเดินทางเนี่ยไม่ได้เจอคนที่เรารักเนี่ย
อืม
มันยากลำบากแค่ไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานี้เนี่ยเยอรมันปิดประเทศจำกัดการเดินทางเข้าออกไม่ได้ อาจจะไม่สะดวกไม่ได้เจอคนที่เรารัก แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะผ่านไป สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าจะอย่างไรเราก็จะต้องผ่านไปด้วยกันฉะนั้น
อืม
เหมือนกับที่ครูโอโม่พูดก่อนอันนี้ รักษาชีวิตไว้ให้ได้ก่อน
อืม
เรื่องอื่นไว้กันไว้ว่ากันทีหลัง หลังจากนี้เนี่ยมันอาจจะเจอหนักขึ้นแต่สุดท้ายเราจะผ่านไปด้วยกัน แล้วผู้นำก็จะผ่านไปด้วยผู้นำไม่ใช่คนที่คอยอยู่ข้างบน
อืม
ผู้นำคือคนที่เดินไปด้วยกัน และจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
ครับ จริงๆมีผู้นำหญิงอีกคนหนึ่งที่ค่อนข้างโดดเด่น นั่นก็คือ เอ่อ ประธานาธิบดีของไต้หวัน
ไต้หวัน ไช่อิงเหวินเนี่ย ถ้าจำกันได้เนี่ย เพิ่งได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีสมัยที่สอง
อ่า เมื่อต้นปี
เมื่อต้นปีที่ผ่านมา ไช่อิงเหวินเนี่ย มีนโยบายที่ค่อนข้างชัดคือ
ครับ
ไม่เอาจีนเดียว
อืม
ไช่อิงเหวินบอกไต้หวันคือไต้หวันไม่ใช่จีน ไต้หวันมีอิสระเสรีภาพมีของตัวเองไม่ได้อยู่ใต้จีน
อืม
ไอ้ความแข็งแกร่งนี้เนี่ย มันก็เป็นดาบสองคม เพราะว่าไต้หวันเนี่ยถูกเขี่ยออกจาก ดับเบิลยู เอช โอ มาก่อนหน้านี้
อ๋อ
เพราะว่าจีนบอกว่าไต้หวันอยู่ใต้จีน มันเป็นไอ้ไต้หวันเนี่ยจะเป็นสมาชิก ดับเบิลยู เอช โอ แบบอิสระเหมือนเดิมไม่ได้ละ
ครับ
เพราะว่าจีนเป็นแล้วเนี่ยไต้หวันไม่เกี่ยวอะไรนี่
อืม
ก่อนหน้านี้ทำให้นะฮะ เพราะว่าประธานาธิบดีคนก่อนหน้านี้ของไต้หวันเนี่ยค่อนข้างค่อนข้าง
อ่าค่อนข้างประนีประนอม
ประนีประนอมและใกล้ชิดกับจีนมาก แต่ว่าเนี่ยพออย่างเงี้ยโดนเขี่ยจาก ดับเบิลยู เอช โอ ไต้หวันเนี่ยมันมีงานวิจัยตีพิมพ์ลงในหนังสือ Journal of the American Medical Association ไม่นานมานี้นะฮะ พบว่ารัฐบาลไต้หวันในช่วงเวลาวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ ดำเนินการเป็นขั้นเป็นตอนมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ขั้นตอน
อือหือ
แล้วก็ไต้หวันเนี่ย เริ่มได้กลิ่นทำแม่งทำแม่งตั้งแต่เดือนธันวาคม ช่วงที่ยังไม่มีใครรู้ว่า
อ่า
โรคนี้มันจะระบาดคนสู่คนได้ยังคิดว่าเป็นคนสู่สัตว์เป็นโรคระบาดเป็นโรคทางเดินหายใจลึกลับอยู่นะไต้หวันส่งคนเข้าไปดูในอู่ฮั่นตั้งแต่ตอนนั้น
ครับ
แล้วประเมินสถานการณ์ล่วงหน้ามี command center ตั้งแต่ไม่นานหลังจากนั้น แล้วในเวลาที่ ในเวลาที่จีนมีปัญหา ในเวลาที่จีนเริ่มปิดอู่ฮั่นปิดหูเป่ยเริ่มมีคนระบาดมากขึ้นเรื่อยๆ ไต้หวันสั่งแบนจีนก่อนเลยล่วงหน้า
อืม
แบนคนจากจีน ทั้งที่ไต้หวันมีการลงทุนในจีนเยอะมากนะฮะ แล้วก็จีนเข้ามาลงทุนในไต้หวันเยอะมาก
อืม
ไต้หวันยอมตัด บอกว่ารักษาชีวิตคนก่อน มันมันน่าจะแย่กว่าที่คิดแน่ๆนะ แล้วในเวลาที่ที่เริ่มมีคนติดแล้วเนี่ย ไต้หวันก็ลิงก์ข้อมูลเลย ระหว่างตรวจคนเข้าเมืองกับหน่วยงานด้านสาธารณสุข
อืม คือเขามีระบบ Big Data ที่ที่จริงจัง
ที่จริงจัง คือก่อนหน้านี้ต้องไม่ลืมนะฮะว่าไต้หวันเนี่ยมีระบบสุขภาพที่ดีเป็นอันดับหนึ่งของโลก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบหลักประกันสุขภาพ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเชื่อมโยงข้อมูล
ครับ
ไต้หวันเนี่ยสามารถเช็คได้เลยว่า มีใครที่ผ่านตมมาบ้าง แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหน ที่มาจากประเทศเสี่ยง
อืม
มาจากประเทศจีน อยู่ตรงไหนบ้าง ไต้หวันโทรไปหาแต่ละคน แล้วก็ติดตามสัญญาณมือถือว่าแต่ละคนเนี่ยกักตัวเองอยู่ที่บ้านไหมเฝ้าระวังโรคไหม
อืม
ตั้งแต่ก่อนที่เราจะกังวลกันซะอีกว่า เอ้ย มันระยะกักตัวมันสูงนะ
อืมอืม
มันติดง่ายนะ อะไรเงี้ย เขาเนี่ยกังวลกันตั้งแต่ตอนนั้น ไต้หวันเนี่ยเขาเนี่ย ถ้าจะเชื่อมโยงระบบ เอ่อ ทุกอย่างไปในคลาวด์
อืม
คือถ้าเราไปตรวจ คุณโก้ไปตรวจในโรงพยาบาลเนี่ย คุณไม่ต้องหิ้วฟิล์มเอ็กซเรย์ไปหาหมอในโรงพยาบาลเองทุกอย่างมันสามารถเชื่อมกันได้หมด
ครับ
ฉะนั้นถ้าโรงพยาบาลส่งต่อ ก็คือส่งต่อง่ายๆเลย เพราะว่าเราสามารถลิงก์ข้อมูลนี้หาข้อมูลได้
อืม ทั้งหมดนี้ก็เลยช่วยให้ไต้หวันรักษาระดับจำนวนผู้ติดเชื้อได้ดีมาก
ผมว่ารอบนี้มันเป็นปรากฏการณ์ที่เราต้องคุยไปอีกนะ คุยคุยกันได้อีกนานเลยแหละว่าทำไมไต้หวันถึงทำได้
อืม
ยกยกตัวอย่างอย่างหนึ่ง ไต้หวันนี่ก็น่าสนใจเพราะว่าเขามีประสบการณ์กับซาร์ ตอนนั้นก็ก็เจ็บปวดกับซาร์ค่อนข้างเยอะมีผู้เสียชีวิตมีอะไร
อืม
มีจำนวนผู้ติดเชื้อค่อนข้างมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าเขาตั้งการ์ดได้ดี
อืม อืม
แล้วเขา เขาประเมินทุกอย่างเนี่ยเขาไม่ได้ประเมินต่ำ แต่เขาประเมิน worst case เสมอ
อืม
ซึ่งมันอาจจะต่างจากบางประเทศที่บอกว่า เฮ้ย สุดท้ายจะจัดการได้ สุดท้ายมันไม่ได้เป็นอะไรมากนะ สุดท้ายเนี่ย โรคระบบทางเดินหายใจมันไม่มีอะไรที่มันติดง่ายขนาดนั้น มันมี
อืมอืม
มันมีการติดเชื้อที่มันไปกระจายกันขนาดนั้นได้หรอกอะไรเงี้ย ตอนนี้หลังๆประเทศอื่นเริ่มทำตามไต้หวันแล้ว เริ่มมองแล้วว่า worst case จะเป็นยังไง
อืม เอาจุดที่วิกฤตที่สุดเป็นหลักไว้ก่อน เพื่อที่จะได้เตรียมการรับมือ
ใช่ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่เรามองเห็นในปรากฏการณ์ครั้งนี้เรายังบอกไม่ได้ด้วยซ้ำว่าในเรื่องของการล็อกดาวน์การปิดเมืองเนี่ยมันจะได้ผลแค่ไหน เพราะเราเห็นแล้วอย่างอิตาลีเองที่มีการล็อกดาวน์มาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อเองหรือจำนวนผู้เสียชีวิตก็ยังไม่ได้ลดน้อยลงนะฮะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น เอ่อ เรื่องของวิธีการเนี่ย ณจุดนี้ที่เรายังอยู่ในระหว่างการต่อสู้เราคงตอบไม่ได้หรอก จนกว่าเมื่อสงครามมันจะสิ้นสุดลงอ่ะ
ใช่ครับ
เราอาจจะมาศึกษาแล้วก็เรียนรู้กับมันได้ว่าอะไรคือวิธีการที่ที่ดีที่สุดที่เราจะนำไปปรับใช้ในอนาคต แต่อย่างน้อยในปัจจุบันเราได้มองเห็นวิสัยทัศน์ของผู้นำ ได้มองเห็นบทบาทที่สำคัญของผู้นำจริงๆ ที่ไม่ใช่แค่เรื่องของการใช้อำนาจ ไม่ใช่แค่เรื่องของการสั่งการ แต่มันมีทั้งเรื่องของการบูรณาการ การ เอ่อ คาดการณ์ล่วงหน้าไปจนถึงการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วย
ที่สำคัญที่สุดผมคิดว่า หลายคนอาจจะมองไม่สำคัญนะนะ แต่มันคือการสื่อสารกับประชาชน
อืม
คือการบอกว่า เรากำลังจะเจออะไร มันแย่ก็จริงนะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย เราจะผ่านไปด้วยกัน
ครับ
ไม่มีคนที่เป็นผู้นำที่อยู่เหนือคนอื่น ผู้นำจะพร้อมจะเดินไปกับประชาชน
อืม
พร้อมจะพาประเทศเนี้ยไปด้วยกัน แล้ว ผู้นำไม่สามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวคนเดียว
ใช่
เหมือนที่แมร์เคิลบอก ต้องทำทุกอย่างแม้กับต้องทำงานแม้กระทั่งกับแคชเชียร์
อืม
ต้องทำงานแม้กระทั่งกับคนจัด shelf สินค้า เพื่อจะมั่นใจว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะไปรอด
เราต้องยอมรับว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยน่าจะอยู่กับเราไปอีกสักระยะ ใหญ่ๆเลยทีเดียวนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราจะอยู่กับมันยังไง ให้เรามีความสุข ให้เราไม่เครียด นั่นคือสิ่งสำคัญที่
ใช่ครับ
ผู้นำหรือภาครัฐต้องสื่อสาร แล้วก็ทำความเข้าใจกับประชาชนให้ได้ เราต้องเรียนรู้ว่า ในอนาคตจำนวนผู้ติดเชื้อยังคงต้องเพิ่มสูงขึ้น จนกว่าที่เราจะมีวัคซีน จนกว่าที่มันจะกลายเป็นโรคตามฤดูกาล ระหว่างเนี้ยเราจะรับมือกับมันยังไง
แล้วโอเคละเศรษฐกิจมันจะแย่แน่ๆจะอยู่กับมันยังไงจะทำยังไงให้คนเห็นความสำคัญกับชีวิตมากกว่าจะมามองเศรษฐกิจการสร้างความเชื่อมั่นเป็นสิ่งสำคัญว่าสุดท้ายแล้วเราจะผ่านไปได้ด้วยดีนะ
ใช่ อืม เราก็หวังว่าประเทศไทยของเราจะผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปได้ด้วยดี โดยที่ทุกคนยังคงมีสติ ยังคง เอ่อ สามารถรักษาสุขภาพจิตให้ดีได้
แล้วมันก็มีบทเรียนพวกนี้นะฮะที่เราอยากจะให้หลายๆคนช่วยกันมองว่ามันมีตัวอย่างที่ดีมันมีตัวอย่างที่มันไม่ดีเราจะทำยังไงให้สังคมไทยสามารถข้ามผ่านช่วงเนี้ยช่วงเวลาที่ยากลำบากเนี้ยไปให้ได้โดยที่ทุกคนเจ็บตัวกันน้อยที่สุด
อืม ครับ อืม
ทีนี้มันมีคำพูดคำหนึ่งที่ของอาจารย์ป่วยอึ้งภากรอดีตผู้ว่าการแบงก์ชาติอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งผมชอบมากเขาบอกว่าคนเราเนี่ยถ้าไม่พะวงเก้าอี้เนี่ยจะตัดสินใจได้อย่างถูกต้องผมคิดว่านี่นี่นี่ตรงไปตรงมา
อืม
แล้วก็ถ้าไม่สนใจว่าเราอยู่ในหัวโขนอะไรถ้าไม่สนใจว่าเรากำลังจะรับบทบาทอะไรอยู่เนี่ยเราตัดสินใจได้ถูกต้องมากขึ้นเราจะมองเห็นคนอื่นมากขึ้นเราจะมองเห็นสถานการณ์ในความเป็นจริงมากขึ้น
เราก็หวังว่าประเทศไทยของเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ได้ด้วยดีแล้วก็โดยเร็วนะครับ ก็ฝากติดตาม b-holder นะครับ ผ่านทุกช่องทางทั้ง Facebook Twitter YouTube นะครับ รวมถึง เอ่อ Podcast นะครับ ใน Apple Spotify แล้วก็ SoundCloud ด้วย วันนี้นะครับ เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ